สวัสดีครับ พวกเรากลุ่ม สาม ตัวบาทครับ วันนี้เราจะมาทำโปรเจกต์เกี่ยวกับเอ่อการให้น้ำเป็นระบบน้ำหยดนะครับ เพื่อให้กับพืชสวนครัวนะครับ โดยที่ข้างในนะครับ เราจะควบคุมผ่านบอร์ด
อ่าตัว Node เอ็ม ซี ยู นะครับผม
ใช่ แล้วก็เป็นตัวรับสัญญาณจากสมาร์ทโฟนนะครับ เข้ามาเพื่อสั่งตัวรีเลย์นะครับ ตัวรีเลย์ก็จะมาควบคุมปั๊มน้ำนะครับ อันนี้ก็คือจะให้ปั๊มดูดน้ำอันนี้ แล้วก็มาออกอันนี้ครับ โดยที่เราจะมีหัวตรงนี้ครับ เป็นหัว
น้ำหยด
น้ำหยดครับ ก็จะหยดมาที่ต้นไม้ แล้วโดยเราจะตั้งไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ หรือว่าจะตั้งไว้ตรงรากก็ได้ หรือว่าตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีตัวนาฬิกานะครับ เป็นตัวตั้งเวลาได้ แล้วก็จะมีตัววัดความชื้นนะครับ อยู่ข้างนอก ตัวนี้นะครับ แล้วก็เรามีนี่ครับ ตัววัดความชื้นในดินครับ เราก็จะเสียบเข้าไปในต้นไม้ได้ แต่เสียบไม่ได้ใช่ไหมอ่า ประมาณนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูที่หน้าแอปพลิเคชันกันดีกว่าครับ
เสียบดีๆตัวนี้มันนี้ขึ้น อันนี้เป็นตัวหน้าแอปพลิเคชัน Blynk นะครับผม อันนี้จะเห็นได้ว่าเมื่อสักครู่นะครับผม เราเสียบตัววัดความชื้นในดินไปนะครับผม ตอนนี้ค่าก็จะขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่การสั่งงานให้ปั๊มนะครับทำงานนะครับผม ตัวนี้นะครับผมต่อเป็นวาล์วหนึ่งไว้นะครับผม เดี๋ยวเราลองกดเปิดนะครับผม แล้วเราไปดูกันนะครับว่าน้ำไหล นี่นะครับ ตอนนี้น้ำเริ่มทำงานแล้วครับผม จะค่อยๆหยดไปเรื่อยๆนะครับ พอดินเริ่มเปียกนะครับผม ความชื้นในดินนะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เราสามารถดูได้จากเกจนี้นะครับผม นี่นะครับ เห็นไหมครับ เลขเริ่มขยับแล้วครับ เพราะว่าเรามีน้ำไปให้ต้นไม้แล้วนะครับผม ต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของตัว temperature กับ humidity นะครับผม อันนี้เป็นอุณหภูมินะครับผม แล้วก็ความชื้นนะครับ ในอากาศก็จะวัดผ่านตัว ดี เอส ที นะครับ ดี เอส ที สิบเอ็ด ครับผม แล้วก็ในส่วนของฟังก์ชันเพิ่มเติมนะครับผม
ก็ ตั้งเวลา
เราสามารถตั้งเวลาได้นะครับ อันนี้ผมใช้เป็นตัวนี้ครับผม timer นะครับ timer หนึ่ง เราก็สามารถเลือกได้นะครับ จะมีเป็น อ่า นี่นะครับ day of week นะครับผม เราสามารถเลือกได้เป็นวันจันทร์ อังคาร พุธ พฤหัสนะครับผม จากนั้นเรามาเลือกเวลากันเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นให้เลือกวัน เอ่อ ให้ ให้เลือกช่วง อ่า เวลาเมื่อไหร่นะครับผมเออแล้วก็ใส่นาทีเข้าไปนะครับผมวินาที จากนั้นเราก็กด save นะครับผมแล้วก็เลือกเวลาที่จะให้ตัวปั๊มน้ำนะครับ หยุดทำงานนั่นเองครับพอเราเลือกเสร็จแล้วเราก็กด save ไปนะครับผม จากนั้นให้เรากด on นะครับ เท่านี้นะครับผมปั๊มน้ำก็จะทำงานตามเวลานั่นเองครับ